เปิดคำพูดสุดท้ายไวพจน์เพชรสุพรรณก่อนทรุดและจากไป สวัสดีครับคุณผู้ชมก็มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของไวพจน์เพชรสุพรรณด้วยนะครับ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงลูกทุ่ง จากการจากไปของไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับครูเพลงลูกทุ่งศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักร้องเพลงลูกทุ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ หลังจากเข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ท่ามกลางวงการบันเทิงและแฟนคลับร่วมอาลัยเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งทางด้านนะครับนางสาวลมิตาสกุณีลูกสาวได้เผยว่าก่อนพ่อจะทรุด พ่อบอกว่าอยากกลับบ้านทุกครั้งที่ไปเยี่ยมนะครับ ครั้งละ ห้า นาที พ่อบอกตลอดว่าอยากกลับบ้าน จึงบอกพ่อว่าถ้าอยากกลับบ้าน พ่อต้องเชื่อหมอ พ่อก็พยักหน้าเข้าใจ เพราะพ่ออยากกลับบ้านนั่นเองนะครับ และนี่คือคำพูดสุดท้ายก่อนที่ไวพจน์เพชรสุพรรณก่อนทรุดและจากไป เชื่อว่าลูกหลานของท่านเนี่ยอยากให้ท่านกลับบ้าน แต่ทางโรงพยาบาลน่าจะยังห่วงอาการของท่านอยู่นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจณที่นี้ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง